ส่วนการไปเจรจาพูดคุยผ่านการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ที่ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์พวงเกตแก้วครับ วันนี้เดินทางไปประชุมที่มาเลเซีย สรุปก็คือยังไม่มีข้อตกลงหยุดยิงใดๆทั้งสิ้นฮะ
ค่ะ
ท่านสีหศักดิ์ได้มีการแถลง นะก็เปิดเผยว่าก็มีการพูดคุยหารือ
Peaceful relations with all our neighboring countries.
ไทยเราก็ ชี้ให้เห็น ว่าปฏิญญาสันติภาพ
And with regard to Cambodia, we've worked so hard to bring peace back to Cambodia.
มีความ สำคัญ หลัก สำคัญสำคัญก็คือต้องดำเนิน การสี่ประเด็น
When they had the, the civil war
เก็บกู้ทุ่นระเบิด
in the country, we worked hard
นะย้ายอาวุธ
for ten years,
จัดการชายแดน
we and ASEAN, Thailand,
อาชญากรรมสแกมเมอร์
especially, especially Cambodia, because you are the frontline state.
เรื่องทุ่น ระเบิดเนี่ย ฝั่งกัมพูชายังไม่ ทำเลยมาวางใหม่
And after that, after the
อื ม
นะ
conflict ended with
ไม่มีความจริงใจอ่ะพูดง่ายๆ
signing the Paris Peace Agreement, we worked hard to rebuild
เพราะฉะนั้น ถ้าจะ
the country.
หยุดยิงเนี่ย
We built roads,
แค่พูดไม่ได้
helped out with schools,
ต้องมีการ กระทำโดยเฉพาะจากฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นฝ่าย
schools, hospitals, whatever the infrastructure that they
ละเมิด เพราะฉะนั้นกัมพูชาต้องเสนอกรอบการพูดคุยเข้ามา
In a rush to do the
<coughs> แล้วข้อเสนอ
operation.
ให้มีการประชุม จี บี ซี กับไทย
You know,
ยี่สิบสี่ ธันวาครับ
ค่ะ
ยังไม่มีการตกลงหยุดยิงแต่จะคุยทวิภาคี
sign in Thailand Trump. I mean,
ความสำเร็จของไทยเราก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องทวิภาคี
but
ที่ประชุมรัฐมนตรีอาเซียนโอเค
down
อ้อ
เป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาคุยกันเอง
ไม่มีประเทศอื่น
ยี่สิบสี่ ธันวา
goal
เพราะฉะนั้น
will be
ก็จะคุยกันเรื่องแนวทางหยุดยิงมาตรการ
very
ค่ะ
ต่างๆไม่ได้หมายความว่าเราจะตกลงตาม
joint
มันก็อยู่ที่กัมพูชายอมตามเงื่อนไขของเราหรือเปล่า
ใช่
ฝ่ายเรามีอยู่สาม สามข้อหลักๆหนึ่งกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิงก่อน
Cambodian side.
การหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงต่อเนื่องโดยมีผู้สังเกตการณ์แล้วกัมพูชาต้องร่วมมือเก็บทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจ
ค่ะ
นั่นคือสามข้อหลักที่เรายืนมาตลอดช่วงหลัง แล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายออกจาก ปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์แต่กัมพูชาต่างหากเป็นฝ่ายไม่ปฏิบัติตาม
ใช่ค่ะ
ลอบวางทุ่นระเบิดทหารไทยบาดเจ็บไม่ใช่อุบัติเหตุ แล้วแถมยิงเราก่อนด้วยที่ช่องอานม้า
ค่ะ
จึงเกิดปฏิบัติการทางการทหาร เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่มีการหยุดยิง
ยัง
แล้วที่สำคัญคือยืนตามเงื่อนไขของเราสามข้อกัมพูชาเอาด้วยไหมถ้าเอาด้วยก็ต้องยอมยอมรับตามเงื่อนไขของเราเท่านั้น แล้วเป็นเรื่องทวิภาคี นะ